สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะฝนก็บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วมื้อนี้ฝนก็ได้ออกมาย่างเล่นเนาะจ้ะเห็นบรรยากาศครึ้มๆฝนตกหลายมื้อแล้วฝนคิดว่าเอ๊ะน่าสิมีเห็ดเห็นเขามาย่างกันเนาะจ้ะก็เลยมาเอ่อมาเจอเห็ดอีหยังก็บ่รู้ฝนก็บ่รู้เนาะฝนก็เลยว่าเออมันกินได้บ่เนาะหรือเห็ดอีหยังเนาะเอาเบิ่งซอยกันจ้ะพี่น้องนี่จ้ะบ่รู้ว่ากินได้บ่เหลืองเต็มเลยแต่ก็บ่กล้าบ่กล้าไปกินหรอกจ้ะเอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะเห็นไหมขึ้นบานเต็มเลยจ้ะฟังทางพุ่นฟังทางพุ่นเห็นบ่จ้ะทางพุ่นทางพุ่นมีแต่ดอกงามๆแหมแม่จ้ะลงข้างล่างอีกเนี่ยพุ่นน่ะตรงนั้นแม่จ้ะจักเห็ดอีหยังแหมเฮ้ยไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะป้าเดี๋ยวฝนพาสิพาไปย่างเบิ่งอีกจ้ะเพื่อมันมีเห็ดอ่ากินได้หรือกินบ่ได้ <laughs> ไปเบิ่งกันเลยจ้ะพาเพื่อนๆมาเลาะป่าจ้าเห็นฝนตกดีนึกว่าเห็ดสิออกเห็ดบ่มีเลยพี่น้องมาตะกี้น่ะเห็ดเอ่อเห็ดหลายๆบ่อึดแต่ว่าเห็ดแต่เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นมีก็บ่รู้ยังบ่เกิดมั้งเนาะไปเดี๋ยวฝนสิพาลงลงไปข้างล่างจ้ะไปเบิ่งเนาะป่าเห็ดจ้ะพี่น้องเห็ดยังบ่เกิดมาซองเบิ่งมาจอบมันปึ๊บ เบิ่งจ้า นี่จักเห็ดอีหยังบ่นี่ อันนี้ก็ <laughs> เห็ดไตเบีย เห็ดบ่มีจักดอกพี่น้อง เห็ดบ่มีจักดอก ฝนตกสองมือสามมือ ฟ้าครึ้มแหม ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดจ้า ออกไปหาอัน กินข้าวกินน้ำดีกว่านะพี่น้องเนาะ มันบ่เกิดดอกจะมามือใหม่